แต่งรถหล่อๆแบบไม่ต้องใช้เงินเพิ่มนะคะทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ พบกับน้องสแตมฟีเวอร์นะคะ กับโชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 วันนี้เรามาพบกับตัวเจ้า XLS 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้คันนี้ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะ มีในตัว Ford Plus รับรองด้วยนะคะ สั่งสตาร์ทรถหรือล็อกรถได้ค่ะ แล้วก็หาพิกัดตัวรถได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กังวลว่ารถอยู่ตรงไหนหรือใครนำรถไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนที่บ้านนะคะเราก็สามารถเช็คตัวรถได้ว่าตัวรถอยู่ใกล้หรือไกลจากตัวเรามากแค่ไหนนะคะ แล้วเรามาพบกับตัวคันนี้เลย แต่งเป็นตัวออฟโรดนะคะ ลูกค้า request มาเลยว่าอยากแต่งเป็นชุดเหล็กแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าลูกค้าแต่งอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าแต่ง ตรงเป็นตัว FORD นะคะ เป็นสี two-tone เลยดำตัดแดงนะคะแล้วก็จะมีตัว ฝากระโปรงนะคะ เป็นรูปแรดเนาะมันก็จะเป็นตัวสีแดงนะคะ แบบนี้แต่ว่าลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่สนใจไม่อยากได้เป็นตัวสีแดง เราก็มีสีอื่นให้ลูกค้าเลือกด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นกันชนเหล็กนะคะ เป็นของตัว Outlander ใช้งานได้จริงค่ะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ แล้วก็มาตรง แคร้งนะคะด้านล่างนะคะ เป็นตรงกันกระแทกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสายลากจูงได้นะคะสำหรับลูกค้า ต้องการขึ้นเขาหรือว่าไปแคมปิ้งอันนี้สามารถใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงกันชนจะมีไฟนะคะ เราติดให้ลูกค้านะคะสองข้างเลยก็เป็น 4 ตัวเนาะตรงนี้เพิ่มแสงสว่างในการขับขี่และปลอดภัยแน่นอนค่ะ แล้วเรามาดูตรงด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดเนาะ ซุ้มใหญ่ให้เข้ากับตัวรถ เพราะว่ารถนะคะ แต่งเป็นแบบออฟโรดล้อนะคะล้อเป็นล้อขนาดขอบ 20 นะคะทำไมต้องขอบ 20 เพราะถ้าเราใส่ขอบ 18 มันจะดูไม่ smooth กับตัวรถเนาะเราก็เลยต้องเป็นขอบ 20 แล้วก็ ยางนะคะเป็น AT สามารถขับบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็น ขึ้นเขาอันนี้ก็ได้หรือว่าท้องถนนโดยปกติอันนี้ก็สามารถวิ่งได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูตอนด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่ลูกค้าเลือกเป็นรูปม้านะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านอื่นนะคะ ไม่อยากได้เป็น สติกเกอร์ลายนี้เราก็สามารถมีแบบนะคะ หลายแบบเลยให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ว่าลูกค้าอยากแต่งประมาณไหนนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น บันไดข้างนะคะของตัว TWI นะคะ อันนี้เป็นเหล็กเลยก็ทนทานเหมือนกันค่ะ เวลาใช้งานเนี่ยใช้งานได้จริงติดไปเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยที่ว่ามันจะใช้งานไม่ได้นะคะ อันนี้ น้ำหนักนี่คือรองรับได้แบบ โอเค อันนี้หนักประมาณ 48 ถือว่าเยี่ยมยอด ตรงนี้นะคะเราก็ติดเป็นตรงคิ้วกันสาดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงด้านท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นของตัว TWI เป็น roll bar นะคะ เป็น roll bar แบบยาวออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็ติดตรงนี้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็น ฝาถังน้ำมันเพื่อกันรอยนะคะ เวลาเติมน้ำมันเนี่ย มันจะได้แบบตรงนี้มันไม่ต้องแบบเป็นรอยนะคะ เพื่อป้องกันรถเราด้วยนะคะ เรามาดูฝั่งด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเราครอบนะคะเป็น FORD ให้กับลูกค้านะคะ เพื่อที่ความสวยงามนะคะ เวลามองมันจะเป็นแบบมิติขึ้นมานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ Ranger เราก็ตัดเป็นดำแดงให้กับลูกค้าเลยนะคะ ด้านท้ายตรงนี้เราก็ใส่เป็นกันชนนะคะ ของฝั่งท้ายนะคะ ก็จะมีเป็น สายลากจูงตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วตรงนี้ก็ ตรงกรอบป้ายทะเบียนมีไฟให้กับลูกค้านะคะ ก็ใช้งานได้จริงนะคะ กับชุดแต่งทั้งหมดที่เราแต่งให้กับลูกค้า ใช้งานได้จริงและทนทานแน่นอน คุ้มราคาและคุ้มค่าที่ลูกค้าได้รับไปอย่างแน่นอนค่ะ รับประกันได้เลยกับตัวรถนะคะ ของรุ่น XLS แต่งได้ขนาดนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ แต่งแบบออฟโรดแบบนี้หรือว่าอยากแต่งที่ มากกว่านี้นะคะ หรือว่า อยากแต่งประมาณไหนสามารถติดต่อกับน้องสแตมได้เลยนะคะ จะรับเป็นส่วนลด 100,000 หรือว่าอยากแต่งเต็มแบบนี้ก็โทรมาได้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเบอร์โทรได้ที่ 062-502-6395 ค่ะ น้องสแตมฟีเวอร์นะคะ ขอให้ลูกค้าเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปแล้วก็ ฝากนะคะ หรือจะมาที่โชว์รูมนะคะ น้องสแตมก็ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ